ที่ด่าน่ะจะไม่มีผลกับหนูเลย ยิ่งด่านะหนูจะเป็นคนที่ยิ่งด่าหนูยิ่งจะยิ่งยุเลยยิ่งยุให้หนูทำเลยหนูเป็นคนที่แบบยิ่งด่าหนูยิ่งยิ่งยุอ่ะหนูเป็นคนที่แบบดื้อหอมจริงเปล่า พี่การมาดมเลย มาดม มาดมเลย พอพอยิ่งด่ามันจะยิ่งยุหนึ่งมองว่า พวกคุณไม่โอเค กับการที่หนึ่งจุดธูปพูดกันดีๆกว่าพักได้ไหมงวดสองงวดเออพักได้ไหมเออเรา จะแบบเผื่อเราจะแบบว่าเออเราได้แนวทางมาเราจะได้แทงอะไรเงี้ยเออแต่หนึ่งก็จะบอกก่อนนะหนึ่งจะมีของหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็จะมีเลขธูปซึ่งเลขธูปส่วนใหญ่จะเข้าเนี่ยเป็นเลขธูปทั้งนั้นเลยค่ะเลขหนึ่งไม่ต้องสืบค่ะน้อยมากจะเข้า ปีนี้เข้ามากี่งวดเองสามเนาะ สามงวดเองอะปีนี้หนูอะเข้าอะไอของหนูเองอะนะแล้วที่เหลือของปู่นั้นเลยอะ ของหนูเองก็ไม่ใช่ของหนูเองอะได้มาจากอาจารย์อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น นะคะก็จะบอกว่าเออไม่ไหวอะไรเงี้ยแบบมันหาที่เล่นไม่ได้จริงๆมันแบบมันมันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยโอ้พูดกันดีๆก็ได้นะคะ โตแล้วนะคะก็ฟังก็รับฟังก็จะช่วยแก้ไขจะหาทางออก แต่ไม่ใช่หาทางออกหักดิบจนแบบลูกเพจหนูแบบไอ้นี่เลยมันมันไม่ได้นะคะแต่ว่าแต่ว่าก็จะหาทางออกที่มันลงตัวที่สุดที่มันดีที่สุดดีต่อทุกคนนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบมาด่าอะไรเงี้ยมี เก้าพันห้าร้อย คนนะคะสวัสดี เก้าพันห้าร้อย คน ใครเข้ามาแล้วนะคะรอเลยนะคะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้แล้วแต่เลยสวัสดี หนึ่งหมื่น คนค่ะ นะคะ วันนี้นะคะจะบอกว่า ตำลาวเราอะหลุดไปสองงวด สองงวดเนาะ ตำลาวเราหลุดไปสองงวดนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้เราจะเอาคืนกันนะคะ งวดนี้เราจะเอาคืนตำลาวกันนะทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวหนึ่งสักหมื่นห้าก็ได้นะคะหนึ่งเริ่มเลยนะเพราะว่าวันนี้หนึ่งจะยังไม่ได้เปิดให้ ซี เอฟ สินค้านะคะเพราะว่าหนึ่งขอเคลียร์ออเดอร์เก่าก่อนนะคะลูกค้าที่สั่งของมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือแอดมินกำลังไล่ตอบไล่แพ็คของไล่ทำออเดอร์คือใจเย็นนิดนึงเด้อจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่า เพราะว่าออเดอร์เยอะมากๆนะคะลูกค้าขาแล้วก็ เอ่อในส่วนของงวดนี้นะคะทางหนึ่งแล้วก็ทีมงานนะคะก็ได้มีการปรับปรุงนะคะแก้ไขระบบนะคะ เอ่อ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนใหม่ก็คือแนวทางทุกแนวทางนะคะเราจะลงแค่ในกลุ่มเท่านั้นเราจะไม่ได้นำมาไลฟ์สดแจกแต่อาจจะมีแจกตำลาวนะคะก็คืออย่างเงี้ยหนึ่งก็อาจจะมีได้ไลฟ์นะคะได้ไลฟ์แต่ว่าวันนี้ไม่มีสายด่วนนะคะเพราะว่าวันนี้หนึ่งยัง ทำธุระอยู่นะคะก็เลยยังไม่สะดวกในการทำสายด่วนให้นะคะก็อาจจะไม่มีนะคะถ้ามีก็จะลงในกลุ่มให้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คนใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนนี้นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์เยอะนะคะ ไม่ต้องแชร์เยอะนะเอ่อจะจะแจ้งก่อนนะอย่างแรกเลย ลูกค้าที่สั่งของมาแล้วรอหน่อยนะคะทางเราก็กำลังรีบทำออเดอร์เร่งแพ็คของทำการจัดส่งนะคะสองนะคะเอ่อ ลูกค้าคนไหนนะคะที่บอกว่ากดเข้ากลุ่มไม่ทันยังเข้ากลุ่มไม่ได้ให้ทักทางไลน์หาแอดมินแล้วก็รอแอดมินตอบหน่อยนะคะเพราะว่าข้อความเยอะมากนะคะน้องตอบกัน น้องตอบกันตลอดเวลานะคะก็ได้แบบแบ่งกันพักแบ่งกันนอนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะหนึ่งขอความกรุณาลูกค้าใจเย็นหน่อยนะแต่ว่าตอบทุกคนแน่นอนแต่ว่าใจเย็นๆนะคะบางคนอาจจะหลุดแชทนะคะคืออ่านแล้วก็ไม่ได้ตอบนะคะต้องขอโทษด้วยทักซ้ำขึ้นมาได้เลยนะคะอันนี้หนึ่งขอโทษไว้เลยนะคะขอโทษแทนน้องๆไว้เลยนะคะเพราะว่าแชทเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ เอ่อสามนะคะ แนวทางเราจะลงแค่ในกลุ่มจะไม่มีการไลฟ์สดแจกนะคะส่วนเลขธูปก็เหมือนกันนะคะเลขธูปถ้า หนึ่งจุดหนึ่ง จะลงในกลุ่มหนึ่งจะไม่ได้ไลฟ์สดแจกนะคะไม่ได้ไลฟ์สดแจกเหมือนเหมือนทุกๆงวดนะคะก็คือหนึ่งก็จะไลฟ์แค่ขายของของหนึ่งนะคะแต่ว่าจะไม่ได้มีการไลฟ์สดแจกเลขธูปว่าเลขธูปอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ดูเลขอยู่ภายนอกคนที่เอาเลขออกมาข้างนอกก็ใช้วิจารณญาณนะคะว่ามันเป็นของจริงหรือว่ามันเป็นของปลอมนะคะงวดที่แล้วก็มีธูปของปลอมออกมานะคะของจริงหรือของปลอมลูกค้าใช้วิจารณญาณในการในการคิดไต่ตองเอาเองนะคะเพราะว่าหนึ่งจะไม่ได้มานั่งชี้แจงนะคะว่าอันนี้จริงอันนี้ปลอมอันนั้นจริงอันนั้นไม่จริงนะคะเพราะว่า ตัดปัญหานะคะตัดปัญหาที่แบบว่าดราม่ากันด่ากันว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งก็ คือจริงๆแล้วหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากสนใจใครนะคะแต่หลายๆคนที่ทักมาคุยกับหนึ่งดีๆก็มีเยอะมากก็มาทักมาแบบว่าไม่ไลฟ์ได้ไหมพอไลฟ์แล้วเจ้ามือเขาก็อั้นก็แทงไม่ได้ก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยหนึ่งก็เลยบอกว่าเออก็ก็คือเข้ามาพูดกับหนึ่งด้วยด้วยแบบด้วยดีนะคะหนึ่งก็เข้าใจนะคะหนึ่งก็ทำให้หนึ่งก็ไม่ไลฟ์นะคะหนึ่งก็ไม่ไลฟ์แต่ในส่วนของงวดนี้นะคะจะมีการจุดธูปหรือไม่จุดนะคะก็รอกันต่อไป จุดหรือไม่จุดเนี่ยหนึ่งมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของหนึ่งแล้วก็แล้วก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะคือคืออาจจะไม่ได้เอามาไลฟ์สดแจกถ้าไลฟ์สดแจกแล้วมันเป็นปัญหามันเป็นประเด็นธูปยังไม่ทันหมดเลยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้คือหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนทั้งประเทศเขาไม่ได้เลขนี้มาจากไหนนะคะที่จู่ๆก็งวดที่แล้วเขาก็จะถูกเลขนี้พร้อมกันทั้งหมดทั้งประเทศเลยนะคะหนึ่งก็ไม่เข้าใจตรงนี้เนาะก็ก็คิดว่าเออคนเราทำอะไรหรือพูดอะไรไปรู้อยู่แก่ใจดีโกหกหรือหรือโกหกหรือตอแหลอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะรู้อยู่แก่ใจดีนะคะว่ามันมันเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะไม่พูด ก็ไม่พูดถึงนะคะก็ปล่อยเขาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำลาวกันนะคะลูกค้าใครรอไม่ได้กดออกได้เลยค่ะเราไม่ว่ากันนะคะเพราะเรามาแจกให้ฟรีๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวหนึ่งจะเขียนขึ้นข้างบนนะคะ โอเค สีดำนะคะวันนี้ก็ใส่เสื้อสีดำพอดีเลยนะคะ ไม่ชอบไม่พอใจไม่ว่าเออไม่ว่านะคะ อะไรยังไงไม่ว่าเลยนะคะก็ก็มีสิทธิ์ที่จะเกลียดนะคะมีสิทธิ์ที่จะรักมีสิทธิ์ที่จะเกลียดนะคะเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่คุณนะคะแต่ว่าอย่าลามปามแค่นั้นเอง โอ้โหดูดิดูลายมือดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาโทรศัพท์ออกมาเขียนแบบดีๆก่อนนะ ลาววันนี้นะคะลาววันนี้อันนี้ไปค่อยๆไปนะใจเย็นนะลาววันนี้ใครที่เป็นสายสไลเดอร์นะคะใครเป็นสายสไลเดอร์หนึ่งก็คิดว่าน่าจะมีสองตัวนี้นะคะเห็นชัดไหม เออหนึ่งขออนุญาตเอากล้องขึ้นแบบนี้เนาะจะได้เห็นชัด ใครที่เป็นสายสไลเดอร์นะคะหนึ่งคิดว่าน่าจะมีนะคะน่าจะมีสองตัวนี้นะคะแต่หนึ่งจะหนักไปที่ตัวนี้นะคะหนึ่งจะหนักไปที่ตัวนี้นะใครเป็นสายสไลเดอร์นะคะใครเป็นสายสไลเดอร์นะหนึ่งคิดว่าน่าจะมีสองตัวนี้แต่หนึ่งจะหนักไปที่ตัวนี้นะคะหนึ่งขอหนักไปที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะใจเย็นนะเดี๋ยวก็จะให้เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จะฝากนะคะจะฝากว่าหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างปากหมาหนึ่งพูดทุกไลฟ์เลยพูดตลอดเลยพูดเรื่อยๆเลยว่าหนึ่งเป็นคนปากหมาแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดจาเพราะนะคะแต่หนึ่งจะพูดเพราะพูดดีจะดีหรือจะร้ายกับใครก็อยู่ที่ว่าเขาเป็นแบบไหนกับหนึ่งนะคะคือหนึ่งอยากให้มองว่า คนบางคนด่าหรือพูดถึง มันก็ดูเกินเลย เกินไป เกินเหตุ ด่าหนึ่งเข้าใจบางคนด่าเนี่ยหนึ่งก็เข้าใจนะหนึ่งเข้าใจเขาเลยเขาด่าว่าอะไรอ่ะก็กูไม่ถูกหวยกูก็อารมณ์ไม่ดีกูก็หงุดหงิดกูก็เออก็กูไม่ถูกอ่ะเออก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยซื้อไม่ได้ก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยก็ด่าหนึ่งก็เข้าใจนะแต่คือบางคนแบบลามปามลามแม่ลามพ่อลามลูกลามผัวลามครอบครัวลามปู่ลามนั่นลามนู่นลามนี่ลามไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยหนึ่งก็มองว่าเอออันเนี้ยเป็นเคสที่หนักหนึ่งก็มีการตอบโต้นะคะเพราะฉะนั้นก็ หนึ่งมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของหนึ่งอยู่แล้วเนาะก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเราไม่ได้บังคับนะคะ อ่ะตำลาวนะคะหนึ่งคิดว่าน่าจะมีสองตัวนี้นะคะน่าจะมีสองตัวนี้แต่หนึ่งจะชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะใครเป็นสายสไลเดอร์นะคะหนึ่งจะชอบตัวนี้นะคะใครที่เป็นสายสไลเดอร์หนึ่งจะชอบตัวนี้นะคะหนึ่งจะชอบตัวนี้นะ ใครชอบสายใครสายสไลเดอร์หนึ่งชอบตัวนี้นะคะหนึ่งชอบตัวนี้นะเดี๋ยวหนึ่งขอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งลอง